วันนี้มานาจ้า มาดูข้าวทุกคน มีน้ำแล้วจ้า ดีใจมากๆ นี่ มีน้ำแล้ว งามไหมคะ ข้าวยายงามไหม ข้าวยายงามไหม นี่ มาดู มาดูกัน ดีใจมากเลยจ้า ฝนตกมีน้ำ นี่ เย้ นี่ นาข้าวมีน้ำแล้ว ยายดีใจมากๆ จ้า วันนี้มานาจ้า มาดูข้าวจ้า เอ้ย งามงามงาม เขียวชอุ่มเลยทุกคน เขียวชอุ่มคลุมโลกแล้ว เย้ ดีใจ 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 โอ้ วันนี้เป็นเวลา 3 โมง นู่น ข้าวจ้า อู้ ทางนู้นก็สูง ข้าวทางนู้นก็สูง อู้ สูงเยอะเลยทางนู้น นี่ มีน้ำขังข้าวแล้ว ยายดีใจมากๆ เลย ทางนี้ก็เขียว ทางนู้นก็เขียว เขียวงาม เขียวงาม เขียวงามจ้า นี่ ไปไป เดินไป ไปทางนี้จ้า นี่ต้นประดู่น้อยจ้า อันนี้ต้นประดู่ใหญ่จ้า นี่ประดู่น้อยจ้า ประดู่น้อยจ้า โอ้ นี่นี่นี่ มีต้นไม้อยู่ตามข้างคันนา ดีมากๆ เลย นี่ก็ประดู่น้อยกำลังจะโต นี่ นี่ค่ะ ข้าวเขียวดีไหมทุกคน เย้ ดีใจมากๆ ดีใจมากๆ นี่ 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 ตรงนี้ทำไมเหลืองๆ มีน้ำแล้ว มีน้ำแล้ว โอ้ ตรงนี้ยายต้องไปหาจอบมาขุด ขุดให้มีทางน้ำลงมาที่นี่ ที่นาเรา เดี๋ยววันหลังจะเอาจอบมาด้วย นี่จ้า นี่จ้า งามๆ จ้าทุกคน เย้ พามาดูนาแค่นี้ละค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงรวยๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ